อเมซอนจดสิทธิบัตรเพิ่ม คลังสินค้าบินได้ อเมซอนได้ยื่นจดสิทธิบัตรสำหรับยานขับเคลื่อนด้วยตัวเอง ที่สามารถเป็นคลังสินค้าและนำมาใช้เป็นฐานปล่อยโดรนได้ด้วย คลังสินค้าบินได้เนี้ยจะสามารถไต่ระดับขึ้นไปที่ความสูง สี่หมื่นห้าพัน ฟุต และเป็นจุดรวมของเครือข่ายโดรนส่งของ ยานขับเคลื่อนด้วยตัวเองลำนี้จะบรรทุกสินค้าและโดรนส่งของเพื่อจัดส่งสินค้าสู่ลูกค้า โดรนจะสามารถบินไปยังปลายทางโดยใช้พลังงานเพียงนิดเดียว ยานดังกล่าวจะได้รับการเติมเชื้อเพลิงและสินค้าด้วยยานไร้คนขับขนาดเล็ก ยานลำนี้อาจจะถูกนำมาใช้ในสถานการณ์ใหญ่ๆ อย่างเช่นคอนเสิร์ตหรือเกมฟุตบอล เพื่อใช้ในการส่งมอบของที่ระลึกหรืออาหารเป็นต้น สิทธิบัตรนี้ถูกยื่นขอไปตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ แล้ว แต่เพิ่งจะได้รับความสนใจไม่นานมานี้ อเมซอนประสบความสำเร็จในการทดลองใช้งานโดรนส่งของในสหราชอาณาจักร และกำลังรอการอนุมัติจากรัฐบาลกลาง เพื่อที่จะเริ่มใช้โดรนส่งของในอเมริกา